ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เป้นะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้เล่าเรื่องผีมา นานมากพี่เป้
ครับ เออ
นะ
คือมันอาจจะหมดยุคเราแล้วหรือเปล่า
มันด้วยความที่งานด้วยอะพี่และอีกอย่างเดี๋ยวนี้นักเล่าหน้าใหม่เยอะพี่เราก็เลยเป็นผู้กลายเป็นผู้ฟังที่ดีไปดีกว่าเงี้ย
ถูก
ก็ก็ดีนานๆทีไปสักทีหนึ่งมันก็ไม่ได้มันก็ดีกว่าอีกอย่างเรื่องเล่ามันก็หมดแล้วพี่ใครมันจะไปเจอผีทุกวันล่ะใช่ไหม
อืม ถูกถูกฮะ คือทุกวันนี้นักเล่ารุ่นรุ่นรุ่นเราเนี่ยมันมันมันเรื่องที่เราเจอมา เรื่องที่เราประสบการณ์ตรงมันหมดแล้วนะฮะ ที่เรามาเล่ากันทุกวันนี้เป็นเรื่องที่ฝากเล่าบ้างนะฮะ เป็นเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังมา ใช่ป่ะ เออ
ประมาณประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเอาเป็นเป็นเรื่องที่ฝากเล่าทั้งนั้นอ่ะเออจริงๆพี่
ครับ ถูกฮะ แล้วก็คุณเคนี่น่าจะเป็น
นะ
ยุคที่ แรกๆที่ยังเป็นโล
โอ้
โลโก้ที่เป็นชื่อเรื่องชื่อขึ้นอ่ะ เออผมจำได้ ห้อง ชั้นเจ็ด
ของผมของผมนี่รุ่น โอ้
<laughs> หลายปี
รุ่นรุ่นรุ่นไหนแล้ววะ <laughs> รุ่นตั้งแต่
หลายปี หลายปีเหมือนกันนะฮะ
รุ่นตั้งแต่พี่บ่าวตูนสมัยโน้นแล้วอะครับ
ถูก ตอนนี้หายไปหมดแล้วฮะ นะครับ ก็เป็นนักเล่ารุ่นใหม่ก็
อ่าฮะ
มา มาแทน <laughs> มาแทน เออนะโอเคได้ครับคุณเคนะเป็นการทักทายนะครับ ตอนนี้คุณเคโทรจาก ที่เชียงใหม่
อ่ะ ใช่เชียงใหม่ครับพี่ผมออกตัวก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ผมแทบจะไม่ได้เรียบเรียงเลยนะครับเพราะว่า
ที่เดิม ครับ
ผมเพิ่งฉีดวัคซีนมาพี่
อืม
ป่วยแบบโอ้โห
เข็ม
จะบ้าตาย
เข็มที่เท่าไหร่แล้วฮะ
เข็มสองครับเข็มสองแอสตราเซเนกาเข็มสองผมจองมอเดอร์นาไปมันก็ยังไม่มาสักที
อืม ครับ <laughs> อ่าเอาตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นนะ อัดยาเข้าไปเยอะ
ครับปวดแขนอย่างเดียวพี่ตอนนี้
ๆอืม เหมือนกัน เดี๋ยวผม ผมเข็มสองก็ วันที่สองพฤศจิกาเดือนหน้า
อ๋อโอเค
อ่ะ โอเค งั้นมามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อ่า ครับ
ครับ ชื่อเรื่อง
พี่เป้ผมอยากจะ อยากจะเท้าความให้พี่เป้ฟังก่อนนะครับผมออกตัวก่อนนะว่า
อ่า
เรื่องนี้ผมฟังมาเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปตอนข้างต้นนะครับผมไม่ได้เจอเองเนาะ
อืมครับ
ผมฟังมาจากอ่า รุ่นคุณตาดีกว่านะครับผมขอไม่ระบุชื่อเพราะว่าเขายังมีชีวิตอยู่เนาะ แกก็ เล่าให้ผมฟังเนี่ยแหละเหมือนว่าแบบเล่าให้หลานๆฟังอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
แกแกเล่าให้ฟังว่าประมาณสมัยหูตอนนี้แกแปดสิบสองแล้วพี่
เรื่องที่ผ่านมาหกสิบ
แกเล่า
หกสิบกว่าปีแล้วนะ
หกสิบ หกสิบกว่ามั้งครับหกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบปีอะพี่เพราะว่าตอนนี้แกหกแกแปดสิบสองใช่ไหมแกเล่า
อืม ครับ
แกบอกว่าตอนนั้นแกสิบสามสิบสี่ประมาณนั้นนะครับแกเล่าให้ฟัง
โอ้ครับ อ่า
แล้วคือผมอะจินตนาการไม่ออกหรอกว่าสมัยนั้นเป็นยังไงอะพี่ คือแกเล่าให้ฟังว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเรามันไม่ได้เป็นอย่างนี้คือตอนเนี่ยหมู่บ้านผมมันจะมีเป็นหมู่บ้านใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคลองอะพี่คลองเล็กๆไหลผ่านหมู่บ้านไปอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยแปดสิบกว่าปีก่อนเนี่ยพี่แกบอกว่า
อืม
คลองเนี่ยมันมันไม่ได้เล็กอย่างนี้เออ
ครับ
คลองมันใหญ่มากมันใหญ่จนแบบ
อืม
มันใหญ่จนแบบคน ว่ายน้ำได้อะพี่
อืมครับ
และอีกอย่างหนึ่งอะชีวิตคนสมัยแต่ก่อนนะพี่เขาจะคลุกคลีอยู่กับน้ำใช่ไหม
ครับ
เหมือนแบบ อ่ะซักผ้าก็ต้องซักในน้ำอาบน้ำก็ต้องซักอาบน้ำในน้ำเนี่ยการเดินทางไปหมู่บ้านอื่นเนี่ยก็สะดวกสุดก็จะเป็นเรือเงี้ยพี่ใช่ไหม
อืม
มันจะแบบมันจะมันจะง่ายกว่าการเดินซึ่ง
ครับ
อ่าเราไม่ต้องถามหารถหาราหาอะไรเลยมันไม่มีอยู่แล้วพี่
อืม
ดีสุดก็เกวียน
ครับ
คือ แกบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านคนอ่ะคนในหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านต้นแก้วของผมเนี่ยแกจะปลูกบ้านริมน้ำกันก็จะเป็นเหมือนถ้าจินตนาการไม่ออกพี่ก็จินตนาการถึงแม่นาคอะพี่
อืม
เออ
ครับ
แม่นาคพระโขนงมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละผมคิดว่านะ
ครับ
เออแกเล่าให้ผมฟังว่าบ้านของแกเนี่ย อ่าบ้านของแกก็จะปลูกริมน้ำเหมือนกันแต่ว่าบ้านของแกไม่ได้เป็นบ้านยกสูงสองชั้นเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่ามันจะมีที่ยื่นลงไปที่น้ำอะพี่เขาจะเรียกอะไรอะ
อืม สะพานเหรอ
เออยื่นลงไปในน้ำเนี่ยอ่ามันจะคล้ายๆสะพานนะพี่
อาครับ
ที่ให้จอดเรือที่อะไรอะครับ
อืม
คือแกก็บอกว่าปกติอะแกก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยแหละอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมพ่อกับแม่แกก็ไปนาไปสวนอะไรแกก็อยู่ของแกกับน้องชายอีกคนหนึ่งอะพี่
ครับ
แล้วแกบอกว่าตรงข้ามกับบ้านแกซึ่งมันก็ห่างห่างในในในระยะหนึ่งเหมือนกันนะพี่
ครับ
อ่าฝั่งน้ำอ่ะมันจะประมาณสักหกเจ็ดเมตรมันก็ มันก็ไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้ใกล้เกินไปอะพี่
อืม
มันก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังข้างหน้าเนี่ยมันเป็นบ้านของครอบครัวหนึ่งชื่อว่ายายมีอ่าผมอันนี้ผมแทนชื่อนะครับ
ครับครับ
ยายมีกับตาคำผมแทนชื่อว่ายายมีกับตาคำแล้วกัน
อืมอืม
เออเป็นครอบครัวของยายมีกับตาคำแล้วเขาก็มีลูกนะครับมีลูก อ่ามีลูกเป็นผู้หญิง
อืม
นะครับแล้วก็ลูกเขามีสามี
ครับ
นะครับเหมือนว่าแบบอ่าเขายังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ไงพี่
ครับ
แกบอกว่าอ่าทุกครั้งเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเวลาแกจะนอนนะครับพี่กลางดึกทุกคืนอ่ะแกจะได้ยินเสียงเหมือนไก่ตีปีกอะพี่แบบพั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 บ
อืม เออ ครับ
แต่แต่ว่าอ่ามันไม่ได้มาจากใต้ถุนบ้านมันไม่ได้มาจากอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้มาจากใต้ถุนบ้านไม่ได้มาจากขอบบ้านนะพี่แต่มันแต่มันมาจากในบ้านนะพี่
อืม ไก่อยู่ในบ้าน
ซึ่ง
เออ
อ่าซึ่งมันมันผิดปกตินะพี่เพราะว่า
แปลก มันแปลกเออ มันแปลก
อ่ามันแปลกไอ้ไอ้ไก่ตีอยู่ในบ้านไม่เท่าไหร่พี่แต่ว่ามันจะดังเฉพาะกลางดึกเท่านั้นพี่แปลกไหม
อืม ครับ
มันแปลกมากเลยนะพี่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับทุกทุกทุกแบบวันที่มันเป็นพระจันทร์เต็มดวงมันจะได้ยินเสียงนี้ไก่ตีปีกพับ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 เนี่ย
เออ
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งพี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้พี่ลูกของเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลานของแกดีกว่า
ครับ
ลูกของลูกแกอ่าเกิดอาการเหมือนแบบปวดท้องอะครับพี่แล้วสมัยนั้นอะหมอหรือว่ายาอะไรมันเข้าไม่ถึงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแบบมันน่าจะรุนแรงอะพี่ลูกเขาก็แบบเสียเลยนะเสียหลานเขาเสียเลยเสียตอนนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำพิธีเหมือนทำพิธีศพอันนี้นิมนต์พระนิมนต์อะไรมา
เฮ้ย ครับ
แบบโอ้เต็มกุ้งน้ำไปหมดไงพี่แต่เมื่อก่อนมันจะไม่มีพิธีการลอยอังคารอะไรไม่มีนะภาษาเหนือจะไม่มี
อืม
นะครับแล้วคือเราก็ทำพิธีศพของหลานเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพี่หลังจากหลานเสียนะครับพี่
อืม ครับ
แม่ของน้องเขาอะครับเป็นต่อพี่บอกปวดท้องปวดท้องปวดท้องแล้วก็อีกสองวันมาเสียเหมือนกัน
เฮ้ย
เสียแบบเสียเสียเสียแล้วก็แบบทุกคนก็อ่าติดติดกันก็
ติดๆครับ
ตอนนั้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะอาจจะเป็นเพราะแบบโทษนะพี่แบบโรคห่าระบาดโรคนั้นโรคนี้เนี่ย
อืม ๆ ๆ
คืออ่าความรู้ทางการแพทย์ของแต่ละคนยังไม่เยอะไงพี่
ครับ เออใช่
ก็แบบ
ๆ
อ่าโรคหาระบาดหรือว่าอะไรก็ยังไม่รู้เพราะว่าอ่าในสมัยนั้นมันยังมีอยู่นะพี่อหิวาตกโรคเนี่ยซึ่งมันเป็นวันสองวันมันก็ตายแล้วไง
อืมครับ อืม
พอแบบทำพิธีเสร็จปุ๊บเผาแม่ครับเผาอะไรเสร็จปุ๊บพี่สิ่งที่มันแปลกก็คือตัวสามีของแกพี่
อืม
ปวดท้องพี่แล้วก็เสียอีกคือแบบ
โอ๊ย
คือแบบเสียแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียต่อกันเลยครับเสียคนนี้เสียหลานเสีย
เออ อืม ครับ
อ่าภรรยาเสียสามีเสียไงพี่
อืม
แล้วก็แบบคือตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่ละทุกคนคิดว่าไม่ใช่ละเพราะว่าแบบพระอะพี่ต้องมาแบบต้องมาสวดอะแบบสามวันเว้นสามวันนะพี่
อืม ครับ
คือมาสวดเสร็จปุ๊บทำพิธีเผาเสร็จปุ๊บ จัดพิธีใหม่เผาต่ออย่างเงี้ยพี่
อืม
แล้วแบบสุดท้ายมาพี่เหลือแค่ตากับยายสองคนน่ะ
โอ๊ย ครับ
แล้วด้วยความที่มันแบบเจ้ากรรมอะไรไม่รู้แกก็คือแบบอยู่กับตากับยายสองคนน่ะแล้วคือยายอะครับพี่อยู่เฉยๆอะยายแกก็ล้มอะพี่ล้มแบบน่าจะล้มหรือหัวฟาดหรืออะไรสักอย่างอะตอนนั้นแกเล่าให้ผมฟังนะ
เออ โอ๊ยครับ ๆเออ
แกบอกว่ายายแกกลายเป็นอัมพฤกษ์เลย
โอ้โฮ
ยายแกเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็นอนอยู่ที่เดิมตาต้องเป็นคนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรตาต้องเป็นคนแบบพายเรือไปทำงานนั่นนี่โน่นไงพี่เพื่อที่หาเงินเข้าบ้านเนี่ย
อื้อฮือ โอ้โฮ หนักเลยครับทีนี้
แต่แบบพอเวลาผ่านไปทุกคนก็ช่วยกันหมายถึงแบบพยายามช่วยกันดูแลไงใช่ไหมพี่
ครับ
ก็แบบ มันมีเหตุการณ์ที่มันแปลกเกิดขึ้นคือตาครับพี่ ปกติเนี่ยปกตินะพี่
อืม
คนที่อยู่ข้างน้ำเนี่ยผมเชื่อเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คนสมัยแต่ก่อนนะนะ
ครับ
ว่ายน้ำเป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกครับ เป็นกันหมดอะครับ สมัยนั้น
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้ำในคลองอ่ะพี่ มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะพี่มันประมาณสักเต็มที่มันก็เมตรกว่าอะอ่ะเต็มที่เลยนะ
อา อา ๆ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนแบบ ที่แกที่แกเล่าให้ผมฟังอะนะครับว่าตา ตาแกพายเรือมาแล้วเหมือนว่ากลางคืนอ่ะ ทุกคนไม่มีใครเห็นเลยนะครับแต่ว่ามีคนได้ยินเสียงคือได้ยินเสียงเหมือนไม้ชนกับไม้อะพี่
เออครับ
ปึ๊กเนี่ยครับ แล้วก็ได้ยินเสียงตกน้ำตุบ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าได้ยินเสียงเดินขึ้นขึ้นจากน้ำพี่จับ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 เดินขึ้นไปคือถ้าเมื่อก่อนมันเงียบอะพี่มันได้ยินเต็มที่ก็แค่เสียงแบบจิ้งหรีดเรไรอะไรพวกเนี้ยใช่ไหม
ครับ อืม
คือมันได้ยินอยู่แล้วมันไม่ได้มีเสียงรถเสียงแตรอะไรเหมือนสมัยนี้ แกก็โอเคไม่น่าจะมีอะไรน่าจะแบบตาน่าจะพายเรือมาแล้วก็แบบจอดเรือพี่แล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ย
ครับ อืม
อ่าทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอตื่นเช้ามาพี่พอตื่นเช้ามาเห็นว่า <clears throat> ตา อ่าจอดเรืออยู่ก็จริงนะพี่แต่ว่าส่วนเอวหรือว่าส่วนขาเนี่ยอยู่บนเรือแต่หัวปักอยู่ที่ตาฝั่ง
อืม เฮ้ย
แล้วคือ เออแล้วคือแล้วคือตาได้เสียเสียอยู่ท่านั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
จินตนาการภาพออกไหมพี่
ลำตัวอยู่บนเรือ
คือเหมือน ใช่ครับ
แต่หัว
แล้วก็ที่มันแปลกอ่าที่มันแปลกก็คือว่าอ่าอารมณ์เหมือนคน มือของแกสองข้างใช่ไหมพี่ถ้าคนจมน้ำมาเต็มที่ยังไงก็ต้องตะเกียกตะกายใช่ไหม
อา ครับ
แต่ว่า สิ่งที่มันแปลกก็คือคุณตาพี่เอามืออะครับสองข้างอ่ะเท้าขอบเรือไว้
อืม
แต่ว่าหัวอะพี่จุ่มอยู่ในน้ำ
ครับ
แล้วก็ตายท่านั้นอ่ะ
เฮ้ย สภาพเหมือนถูกกด
เหมือนแบบ เออเหมือนโดนกดอะพี่เหมือนโดนกดแต่ว่า ไม่มีรอยเท้าเลยนะพี่เพราะว่าฝั่งอะถ้าเป็นตาฝั่งอะถ้ามันมีรอยเปียกหรือว่ารอยอะไรมันจะมีมันจะแบบมันจะเห็นชัดเลยและอีกอย่างขอบแถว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 ฝั่งอะมันจะเป็นโคลน ไม่ว่าคุณจะตัวเบาแค่ไหนก็ช่างอะถ้ามันเดินบนฝั่งที่มันมันมัน
อืม
มันแฉะมันจะต้องทิ้งรอยเท้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็ต้อง จมโคลนเออใช่
แล้วพี่มันไม่ทิ้งไม่มันไม่มีรอยเท้าไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยอะ
เออ ๆ ๆ เนี่ยแปลก
แต่แบบ หัวของ หัวของตาพี่มันจมไปในน้ำไปในน้ำแบบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นนี่คือทุกคนนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องไม่ได้คิดถึงเรื่องปกติละพระก็บอกว่า
อือ ๆ ๆ
มันน่าจะเป็นอาเพศเป็นอะไรละ
ครับ
มัน มันมันไม่ใช่เรื่องปกติละครอบครัวนี่ห้าคนตายไปแล้วสี่ตอนนี้แล้วปัญหาก็คืออะไรรู้ไหมพี่
โอ้โฮ
ปัญหาก็คือยายอยู่คนเดียว
อืม
แล้วเมื่อก่อนอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
ครับ
มัน มันไม่ได้มีบ้านพักคนชราพี่เข้าใจใช่ไหม
ครับ
คือ <coughs> มันเป็นมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านแค่เล็กๆนะพี่มันก็จะต้องวนเวียนมาช่วยกันดู
อืม
แล้วมันมีวันหนึ่งที่มันมีวันหนึ่งที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเป็นงานสลากพัดอะภาคเหนือเขาจะเรียกงานสลากเนาะ
อืมๆ
มันมีมานานละแต่ว่าภาคภาคอื่นผมไม่ทราบว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับ อืม
ทุกคนก็ไปวัดกันหมด นะครับ
ครับ
แล้วแม่ของตาคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย ก็ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่กับพ่อเนี่ยจะไปวัดแป๊บหนึ่ง
อืม
เออมันยังไม่มืดมันประมาณสักหกโมงแต่หกโมงเมื่อก่อนเนี่ยพี่กับหกโมงสมัยนี้มันไม่เหมือนกัน
มืดนะเออคนละอย่างเลยนะ
หกโมงสมัยแต่ก่อนคือมืดตื้อๆเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็คือว่า อ่าโอเคตอนนี้ก็เหลือแค่แค่คุณตาที่เล่าเนี่ยกับน้องของแก แม่ก็บอกว่าเนี่ยแม่ทำ อ่าแกงข้าวคั่วปู ไม่รู้ว่ารู้จักไหมนะพี่แม่ทำแกงข้าวคั่วปูเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบไปก่อน
อืม ครับ
อ่ะลูกอ่ะฝากพายเรือเอาไปให้ยายหน่อย
อืม
เออ ฝากพายเรือเอาไปให้ยายหน่อยแล้วก็ป้อนข้าวยายหน่อยวันนี้ไม่มีใครอยู่
ครับ
ปกติอ่ะจะเป็นเวรของคุณของอีกบ้านหนึ่งที่จะมาดูไงพี่
อืม
อ่ะแกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็เวลามันผ่านไปละ นะครับ แกก็ไปกับน้องแกพายเรือสองคนละเพื่อเรือลำเล็กๆกับคลองห้าหกเมตรมันก็แป๊บเดียวไงพี่
ครับ
พอไปถึงปุ๊บ แกก็เอาเชือกมามัดคล้องกับตรงที่จอดเรือแกก็ขึ้นไปในบ้าน
อืมๆ
พอขึ้นไปในบ้านปุ๊บพี่มันมันซวยหรือว่ามันอะไรก็ไม่รู้พี่
เฮ้ยยังไงอะ
คือ มันเจ้ากรรมอ่ะพี่
อา
พายุเข้า
โอ๊ย ครับ
พายุเข้าแล้ว สิ่งที่มันมันแปลกก็คือน้ำมันจะขึ้นใช่ไหมพี่ถ้าพายุเข้าน้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะแรง
อืม
พอแรงเสร็จปุ๊บพี่เด็กอ่ะเด็กมันมัดเรือมันไม่เป็นนะพี่
ครับ
มันก็เอาคล้อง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 ไว้เฉยๆใช่ไหม
เออ
พอสักพักหนึ่ง มันกำลังจะป้อนข้าวให้ยายใช่ไหมพี่ยายก็นอนมองน้ำอยู่ <coughs> มันกำลังจะป้อนข้าวให้ยายแล้วมันก็บอกฝนมันตกตกแรงเลยไงพี่แล้วใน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 กระท่อมเนี่ยในบ้านเนี่ยมันก็จะมีแค่ตะเกียง ไฟไม่ต้องพูดถึงไม่มีมีแต่แต่ตะเกียงใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วหน้าต่างสมัยแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้เป็นหน้าต่างแบบสไลด์อ่ะพี่มันเป็นหน้าต่างแบบเปิดแล้วเอาไม้ค้ำอ่ะพี่คิดออกไหม
อืม เปิด อา ครับ
เออแล้ว <coughs> แล้วฝนมันตกหนัก แล้วน้ำฝนมันสาดพี่
เออ
ฝนมันสาด แล้วพี่แล้วตาเขาก็บอกว่าบอกให้น้องอ่ะไปปิดหน้าต่างไปปิดหน้าต่าง
ครับ
น้องก็วิ่งไปปิดหน้าต่างใช่ไหมพี่
อืม
พอน้องวิ่งไปปิดหน้าต่างเสร็จปุ๊บน้องก็ตะโกนมา ร้องแบบอ้า อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ร้องวิ่งกลับมาหาพี่มัน
เออ ๆ เออ ๆ เหมือนเห็นอะไร
พี่ก็ถามอะไรอะไรอะไรยายก็ถามอะไรอะไรใช่ไหม น้องก็บอกว่าเห็นเห็นเห็นคนแก่คนนึง
ครับ
เออยืนแกะเชือกเรืออยู่
อืม
แล้วเรือมันก็ไปกับน้ำเลยพี่
เออ
ปัญหาละเพราะว่าตอนนี้อ่ะคือ มันกลับไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเรือมันไปไหนไม่รู้แล้ว
เออ
<coughs> ตอนนี้เหลือแค่เด็กน้อยสองคนอยู่กับ <coughs> ผู้หญิงที่เป็นอัมพาตหนึ่งคน
อืม ถูกครับ ตายแล้วหว่าตายแล้วหว่าเออ
ซึ่งพ่อกับแม่กลับตอนไหนไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งคือฝนตกพายุเข้าพี่พ่อกับแม่กลับไม่ได้แน่นอน
โอ๊ย ครับ
เพราะว่าไปวัด พี่แบบ มันเวลามันผ่านไปอ่ะพี่เข้าใจคำว่าตะเกียงสมัยก่อนมันไม่ใช่ตะเกียงเจ้าพายุไหมพี่
อืม
มันเป็นตะเกียงที่มันต้องใส่ไส้อ่ะ
อา ตะเกียงน้ำมันเหรอ?
ความ อ่าใช่พี่
ครับ
แล้วความซวยมันไม่หมดพี่ พออยู่สักพักหนึ่งประมาณสักมันนานนานเท่าไหร่ไม่รู้ป้อนข้าวป้อนยาเสร็จอะไรยายหลับไปละ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ
ยังพี่ตะเกียงจากสว่างสว่างอ่ะมันจะมีดวงเดียวในบ้านใช่ไหมสว่าง
ครับ
มันค่อยๆมอดอ่ะพี่ มันค่อยๆแบบ
โอ๊ย
ดับดับดับแล้วฝนก็แรงตะเกียงก็ดับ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 จนมันแบบมันหรี่เหลือนิดเดียวอ่ะพี่
เออ ครับ
มันหรี่เหลือนิดเดียวเสร็จปุ๊บนะพี่ สิ่งที่แบบ เด็กสองคนเนี่ยก็พยายามไปนั่งขอบขอบประตูพี่เพราะว่าแบบ อ่าข้างนอกเวลาฟ้าแลบฟ้าอะไรมันจะเห็นชัดกว่าข้างในบ้านไงพี่
อืม
ตอนนี้ก็คือ <coughs> คือทุกสองคนเนี่ยก็มายืนนั่งอยู่ขอบประตูละ
เออ
รอว่าเมื่อไหร่แม่จะมาก็จะตะโกนเรียกแม่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอ สักพักหนึ่ง ทุกคนอ่ะกำลังเหม่อมองไปถึงบ้านตัวเองว่าอยากกลับบ้านอะไรยังไงไงพี่
ครับ
เสียงที่มันไม่ใช่สมัยมันได้ยินมาจากหลังบ้านนะพี่
อืม
เสียงแบบไก่ไก่ตีปีกกับพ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 ับ
เออมาเออ ๆๆ
พับเนี่ยพี่
ครับ
คือทุกคนก็เหลียวแบบหันกลับไปดูอะตาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยก็หันกลับไปดูไงพี่ มันไม่มีอะไรเลยนะพี่
ครับ
มันไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรนี่หมายถึงว่าไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
อืม
รวมถึงยายก็ไม่มีด้วยพี่
โอ๊ยเฮ้ย เฮ้ย ยายที่เป็นอัมพาตก็หายไปด้วยเหรอ?
อืมตอนนี้กลายเป็นว่า
เฮ้ยโอ้โฮ ขนหัวลุก
กลายเป็นว่าเหลือแต่ที่นอนฟูกแล้วก็หมอนกับผ้าห่มที่กองกองขดๆอยู่แต่ยายหายไปไหนไม่รู้แล้วพี่
โอ้ แล้วจะไปไหนได้อะ เขาไป เขาไป เขาจะไปยังไงอะ
คือตอน
ก็เออ
คือตอนตอนนี้มันไปไหนไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้มันจบอยู่แค่นั้นคือข้างนอกก็เป็นน้ำ
ถูก
เรือก็ไม่มีพายุก็เข้าข้างในตะเกียงก็ดับ
ครับ เออ
ยายก็หายไปไหนไม่รู้
โอ้โฮ
แล้ว <clears throat> มันก็ได้ยินเสียงไงพี่ตีตีเหมือนไก่ตีปีกพับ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 ไงพี่
อืม ครับ
สรุปว่าฟ้าแลบพี่ฟ้าแลบป้าบมันมองไปหลังบ้านพี่มันเห็นมันไม่ใช่ไก่ตีปีกพี่มันเห็นยายอ่ะพี่เคยเห็นพี่เคยเห็นหมาเวลานั่งไหม
เออ เฮ้ย อ เออ
เออยายนั่งเหมือนยายยายนั่งเหมือนหมาเวลารอคนนะพี่แล้วก็เอาขาหลังอะพี่เอาเอาขาตัวเองอะ
ครับ เออ
มาเขี่ยหูแบบเหมือนเหมือนเวลาหมามันเกาหมัดอะพับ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 ไงพี่แล้วก็แบบตาของยายอะสะท้อนแสงมาแบบวาบเลยอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วแบบเด็กสองคนก็แบบกอดกันแล้วก็แบบวิ่งออกมาหน้าชานบ้านใช่ไหม
ครับ
วิ่งออกมาหน้าชานบ้านเสร็จปุ๊บแกบอกว่าวินาทีสุดท้ายที่แกเห็นอะคือยายอะพี่ แบบเดินสี่ขาแล้วค่อยๆคลานเข้ามาหาแกเข้าเข้ามาเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็แลบลิ้นด้วยพี่
อืม เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวว่ะ โอ๊ย ครับ
แล้วแบบแกบอกว่าจังหวะนั้นอ่ะจังหวะนั้นนี่คือโอ้โหไมเคิลเฟลป์เข้าสิงแล้วอ่ะคือไม่รู้แล้วแหละ
<chuckles> โอ้ เออ
ลากคอน้องอะพี่โดดออกโดดแบบโดดโดดลงน้ำอ่ะ
โอ๊ย
แล้วก็แบบว่ายน้ำไม่เป็นนะพี่ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าแบบให้ตัวเองจมน้ำอ่ะแล้วดีดตัวเองขึ้นมาพี่เข้าใจไหมให้มันพ้นอ่ะเพราะว่าน้ำมันแค่เมตรกว่าเองมั้ง
อืม เหมือนหมา เออ เหมือนหมาตกน้ำ
แล้วคือแบบ
สภาพแบบนั้นเลยอะเออ
เออเหมือนหมาตกน้ำอะพี่พยายามลากน้องลากอะไรอะว่ายต่อไปว่าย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 
ครับ
จน <clears throat> จนไปถึงฝั่งตัวเองอะพี่แล้วก็พยายามเกาะเกาะไอ้นั่นขึ้นอะเกาะไอ้นั่นขึ้นไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นอ่าที่ผมบอกใช่ไหมเหมือนสะพานนะพี่
สะพาน อา
พอเหลียวกลับไปดูปุ๊บอะพี่
ๆเฮ้ย
แกบอกว่าแกเห็นยายอะ
ครับ
ยายอะยืนมองหน้าแกอยู่พี่และข้างของยายอะมีทั้งตามีทั้งแบบ
เออ โอ๊ย
มีทั้งตา มีทั้งสามี มีทั้งลูกแก มีทั้งหลานแกทุกคนยืนอยู่เต็มไปหมดเลยพี่
โอ๊ย
แล้วแบบสิ่งที่แกเห็นคือยายทุกคนนะพี่ มองหน้าแกแบบ
อืม
เขม็งเลยอ่ะ แล้วแบบ
โอ๊ย น่ากลัวว่ะ
พี่ประตูอ่ะประตูอ่ะประตูมันค่อยๆปิดอ่ะ แล้วก็แบบตึ้งไงพี่
อืม
แกบอกว่าหลังจากนั้นอ่ะแกไม่รู้เลยว่าพ่อแม่กลับมาเมื่อไหร่แกรู้แค่ว่าแกลากน้องอะลากน้องกับสองคนเนี่ย
อืม
นอนอยู่บนนั้นอ่ะบนที่มันเป็นสะพานนั่นอ่ะ
โอ้โฮเฮ้ย
แล้ว <coughs> พ่อแกก็เป็นคนเรียกแกตื่นตอนเช้าใช่ไหม
ครับ
ไม่พอพอตื่นปุ๊บพี่ สรุปว่าไปดูบ้านยายพี่
อืม เออ
ยาย เสียแล้วนะพี่
ครับ
ยายยายเป็นยายเป็นอัมพาตใช่ไหม
อืม
แต่ พี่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 จินตนาการตามผมนะ
ครับ
มันเป็นบันไดใช่ไหมพี่
อา
ข้างหลังบ้านมันจะเป็นบันไดในระหว่างซี่บันไดมันจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหม
ครับ
ยายอ่ะยายเป็นผู้หญิงตัวเล็กสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบนั่นแหละ
อือ ๆ
แล้วบันไดมันจะประมาณสักเจ็ดแปดขั้นมันก็จะประมาณสักเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ
จินตนาการตามผมนะ
อืม
ยายเอาหัวพี่ขัดเข้าไปในร่องของซี่บันไดอะครับแล้วก็คอหักห้อยตรงอยู่นั่นนะพี่
เออ โอ้โฮครับ
นั่นแหละพี่อีกวันหนึ่งเขาก็ทำพิธีเผาศพเผาอะไรแล้วก็เคลียร์บ้านหลังนั้นรื้อทิ้งหมดเลย
โอ้โฮเฮ้ย น่ากลัว
ทุกวันบ้านหลังนี้เป็นศาลาวัดพี่ ไม่มีใครทำอะไรได้เลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดพี่ที่ผมเล่าให้ฟังนะอันนี้ผมไม่ได้เรียบเรียงเลยนะพี่อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ย เค เฮ้ย น่ากลัวว่ะ
ครับ
เดี๋ยว ๆ ๆ พี่
<coughs>
พี่ติดใจไอ้ช็อตนั้นมากเลย ตอนที่ยายเขา ตอนที่เด็ก สอง คนน่ะ ตอนที่เป็นฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วเห็นภาพยายเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเสียงที่มันตีปีก เหมือนไก่อะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ คือยายเนี่ยนะครับนั่งเป็นท่า โทษนะครับ เป็นท่าสุนัข ท่าหมาเนี่ยครับ นั่งยอง ๆ แล้วก็เอา
ครับ
เอาขาหลัง ก็คือ โทษนะครับ เอาเท้าเนี่ยครับ เกาหูเหมือน ส เหมือนสุนัขเลยอะ เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ย ทำไมเขาทำแบบนี้อะ เครู้เปล่า?
ผมก็ไม่รู้พี่เพราะว่ามันโหพี่ตอนนั้นผมยังเป็น ยังเป็นวุ้นอยู่เลยมั้งตอนนั้น
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
คือ
คือเมื่อก่อน หรือ หรืออันนี้คือพี่ พี่เดานะ หรือว่าคนสมัยก่อนน่ะ คือเวลาที่เขาก่อนที่จะเสียชีวิตอะ เขาไป โทษนะครับ อันนี้คือผมเดานะ เขาอาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับสุนัขหรือเปล่า ไปตี หรือ ไปฆ่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ที่เป็นเกี่ยวกับสุนัขเนี่ย แล้วตอนที่ แกจะเสียชีวิตอะ แกก็เลยมีสภาพแบบนั้นน่ะ หรือเปล่าเค
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผมน่าคิดว่ามันน่าจะเป็น เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าผีกะนะพี่
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
เพราะว่าภาคเหนือมันจะมีมันมันก็เหมือนอีสานนะครับอีสานก็จะมีปอบนั่นปอบนี่ใช่ไหม
อืม
ภาคเหนือก็จะมีผีกะผีกะใหญ่ผีกะยักษ์ผีกะหมาผีกะแมวอะไรพวกเนี้ยพี่
อ๋อ คือเขาอาจจะมา
ผมคิดว่ามันจะเป็นพวกนี้มากกว่า
มาในส
ใช่เพราะว่า
มาในรูปทรงของสุนัข
ทุกคน
อืม
ทุกคนน่ะเสียชีวิตใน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 สภาพคล้ายๆกันหมดเลยไงประเด็น
อ๋อครับ โอเค เออ เค เคพูดมาพี่ก็เออนึกออกเลยเพราะว่ามันเป็นทางภาคภาคนู้นนะเนาะมันมีพวกผีกะเยอะแล้วผีกะนี่มันมาในลักษณะเยอะมากหลายรูปแบบ เออ ตอนแรกพี่ก็ฟังไปคิดว่าเฮ้ย คือแถวบ้านพี่อะ ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยคนที่เขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะ เขาจะมีอาการเหมือนกับที่เขาเคยไปทำทำบาปอะไรสักอย่างเหมือนแบบนั้นอะบางคนฆ่าหมูฆ่าอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะเสียชีวิตก็จะร้องแบบหมูเลยเสียงแบบหมูเนี่ยฮะเหมือนกันเลย นะฮะแล้วก็บางคนไปฆ่าไก่ฆ่าอะไรประจำอยู่เงี้ยอยู่บ่อยๆอะ ร้องขันเหมือนไก่ก็มีเหมือนกันพี่ก็เลยคิดไปไปแนวนั้นไงเออก็เลยลืมว่าเออมันมีผีกะอีนี่หว่าเฮ้ยกันก็แปลว่าบ้านทั้งหลังนี่คนที่เสียชีวิตหมดที่ก็ท้องเสีย อาจจะไม่ใช่โรค ท้องร่วงหรืออหิวาก็เป็นได้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหไอเด็กสองคนนั้น มัน โหจากว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะเอาจนขึ้นฝั่งได้อะ <laughs> จุกโอ้ย น่ากลัวมากอะเค
ขอบคุณครับพี่ ถ้ามันถ้ามันตะกุกตะกักอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะพี่
เออ โอ้ย
เพราะผมไม่ได้เรียบเรียงอะไรมาเลยผีนัก
ฟัง ฟัง
ผีนักเล่าเก่าเข้าสิงกันเนี่ย
ฟังได้อยู่ฟังได้อยู่ เอ้ยโอ้ยถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็น แต่ก่อนนะ นะผมว่าพี่ว่ามันอาจจะเดือดกว่านี้
<laughs> ผมผมก็คิดอยู่เนี่ยพี่พี่เป้ผมผมสงสัยคุณหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียนที่เดียวกับผม
ครับ อ๋อเหรอ
ชั้นเดียวกับผมด้วยเหรอ
อ๋อคุณหนุ่มในน้องแชทด้วยป่ะ
ใช่ใช่คุณหนุ่มในห้องแชท
เออเพราะว่า เขาจำได้ไงเพราะว่าเขาบอกคุณเคละอ่อน อ๋อ
<laughs>
<laughs> น่าจะใช่ลองลองเดี๋ยวลองไปถามในในในแชทดูว่า ยังไงหรือว่าลองไปทักส่วนตัวดูพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียนที่ไหน <laughs> เนาะ โอเคขอบคุณมากเคโอ้ยวันนี้มา
อ๋อ
เรื่องที่เป็นความหลังสมัยก่อนที่ รุ่นก่อนๆในหมู่บ้านเล่าให้ฟังเมื่อหกสิบ หกสิบกว่าปีที่แล้วเออมันเหนือจินตนาการมากแล้วมันสนุกพี่ถึงชอบเรื่องแบบนี้ไง สนุกมากโอเค ถ้ามีเรื่องแบบเนี้ย
ขอบคุณครับพี่
ถ้ามีเรื่องแบบเนี้ยถ้าว่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังนะ ทักมา
ได้ครับพี่เป้
เออ วันนี้ก็บังเอิญดัน ที่บ้านใหญ่ของเราจัดตรงกันไง
อ๋อ
อืม
ผมก็บ้านใหญ่ก็บ้านใหญ่ก็อ่าเรียกผมไปวันที่สามสิบเอ็ดนะพี่
สามสิบเอ็ดอ๋อ
สามสิบเอ็ด
ได้เดี๋ยวพี่
ครับน่าจะ
พี่
น่าจะอะไรนะไอ ฮาโลวีนพอดีมั้ง
อืม
เห็นว่า
เดี๋ยวพี่จะตามไปฟัง ได้ตามน้องอยู่
ได้ครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากเค นะขอบคุณมากเลยที่สละ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสละเวลามาเรียบเรียงแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังอาจจะไม่ได้เรียบเรียงเลยแต่ก็สนุก นะฮะ
ครับ
อ่าโอเคสุดท้ายนี้
ขอบคุณขอบคุณอ่าทุกคนในห้องแชทนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับพี่เป้ด้วยนะครับผมผมรอฟัง
ครับ
อ่าเฮ้ยต่อไปอยู่นะพี่
<laughs> ขอบคุณมากครับนะครับสุดท้ายนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเค
<laughs> โอเคครับพี่
นะคุณเคละอ่อน นะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับพี่เป้
ครับ